สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ปอมมี่นะคะ วันนี้พบกับเอ่อปอมมี่และทีมงานอยู่ที่บูธเมกะบางนานะคะ วันนี้เราจะมาดูรถหุ้มเอ่อ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มาดูข้างในกันเลยเอ่อตัวภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้าดีไซน์แบบพรีเมียมนะคะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ความพิเศษก็คือจะผ่อนแรงนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ไม่หน่วงแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกสามารถพับเป็นออโต้ได้ด้วย มีระบบ smart keyless ให้ด้วย เวลาที่เราจะล็อกเราก็แค่กดตรงนี้ เวลาที่เราจะปลดล็อกเราก็สอดมือ ก็สามารถปลดล็อกได้แล้ว
Smart Keyless
ใช่ smart keyless นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น double cab สี่ประตูนะ เป็นเกียร์ออโต้ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท มาดูตรงข้างหลังอ้อลืมไป ล้ออัลลอยจะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้ว นี่ใหญ่แบบนี้เลยพี่ เป็นยางแบบ Bridgestone อ่ะเรามาดูขนาด
สองห้าห้า
อ่า สองห้าห้า ยาง Bridgestone เนี่ยดีมากเลยนะพี่ ตัวนี้ก็จะแบบขับนุ่มนิ่มเงียบนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้มันจะมีบันไดข้างท้ายให้ด้วย
อ๋อ มีบันไดด้วย
อ่า เวลาเราเหยียบนี้กันสะดวกสบาย หรือว่าเวลาที่เราจอดติดกำแพงเงี้ย พี่จะขึ้นท้ายกระบะพี่ขึ้นไม่ได้ พี่ขึ้นตรงนี้เลย
โอเค
เออ อ่ะ มาดูข้างหลัง ข้างหลัง มันจะมีกล้องกล้องหลังให้ด้วยเซนเซอร์
มีกล้องหลังด้วยนะ
เซนเซอร์หลัง ใช่ ตัว เอ็กซ์ แอล ที จะมีกล้องหลังให้ด้วย แล้วก็มีกันชนหลัง มีกันชนหลังให้ด้วยนะ โอเค อันนี้จะมีไว้ที่อันนั้นด้วยนะ มีมาตรวัดให้ด้วย เวลาเราแบบสิ่งทำสิ่งก่อสร้างอันเนี้ย เนี่ยเขามีมาตรวัดให้ด้วย พี่เห็น
มีมาตรวัดด้วยเหรอ
อ่า พี่ต้อง
เขาวัดอะไรยังไงเหรอ
พี่พี่ มี มีมาตรวัดให้ด้วย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ เวลาเราไปทำงานสิ่งก่อสร้างเงี้ย
อ๋อ
วัดวัดได้ อันนี้ก็เป็นที่ยึดไม้เวลาเราจะเลื่อยไม้เงี้ย เนี่ย อืม
โอเค
ด้านนู้นก็มีนะพี่
ครับ
แล้วเราก็ปิด โอเค ต่อไปก็ อันนี้เป็นข้างๆตัวรถเนาะ อ๋อ ตัวนี้มี wireless charger ให้ด้วยนะพี่
Wireless Charger ด้วยใช่ไหม
ใช่ เป็นที่ชาร์จไร้สายพี่ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด
หก speed นะ
เครื่องสองพัน อ่ะ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ถือว่าเครื่องแรงเลย
อืม
แรงเลย มีที่วางแขนให้ด้วย แล้วก็มีเอ่อแอร์แบ็กให้ด้วยเป็นคู่หน้า
ครับผม
ใช่ ความปลอดภัยครบครัน
สวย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 
ใช่ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เติมน้ำมันมาดูน้ำมันก่อนตัวนี้เติมน้ำมันได้ถึง บี ยี่สิบ maximum สุด ดีเซลธรรมดาเติมได้ บี เจ็ด เติมได้
อ๋อ บี ยี่สิบใช่ไหม
ใช่ บี สิบ เติมได้ บี เจ็ด เติมได้ เติมได้ถึง บี ยี่สิบ เนี่ย max สุดละ
โอเค
โอเค
ดูข้างหน้าหน่อย
เรามาดูข้างหน้าตรงนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ
หน้าสวยมากนะ
ข้างหน้าเนี่ยสวย เพราะว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัดกับดำด้าน ตัดกัน แล้วก็ตัวส่วนของโคมไฟจะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบ มีไฟ daylight ให้ด้วยเป็นรูป C clamp รูป C clamp เนี่ยนะตัว C เนี่ยถ้าเปิดไฟนะสวย
ดู
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ
โอเคโอเคโอเค
มีงบ หมื่นเก้า ก็เป็นเจ้าของน้องได้แล้ว
หมายถึงดาวหมื่นเก้าก็ได้แล้วใช่ไหม
ใช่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  หรือว่า เก้าพันเก้าร้อย ก็สามารถเป็นเจ้าของน้องได้แล้ว
โอเค
โปรดีมาก
สี่ประตู
สี่ประตูแบบโอ open cab ก็มี สี่ประตูก็มี
ครับผมครับผม
ไปดูรุ่นอื่น
มีรุ่นอื่นด้วยไหม
มีค่ะ เป็นหนึ่งหมื่นบาท
อ๋อเพิ่มเพิ่มราคาขึ้นมาเพราะว่าสีคนละสีใช่ไหม่
ตัวนี้มี ใช เพราะว่ามันจะมีค่าสีเพิ่มเติม แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยไม่มีค่าสีนะ ก็คือฟรีค่าสี แต่ถ้าเป็นขยับมาเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ย มีค่าสีจะต้องเพิ่มและสีขาวมุก
ครับ
สีส้ม
ครับ
อะไรแบบนี้ อ่ะ มาดูรถ
ยางเหมือนกันไหมสองห้าห้าเหมือนกันปะ
อันนี้ยางคนละยี่ห้อ
อ๋อคนละตัวคนละตัว
คนละตัว แต่ถ้าให้มันติดสโตน
ตัวนี้ขอบสิบแปด
ฮะ
ขอบสิบแปดใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ดูภายในได้นะพี่อันนี้จะเป็นเบาะหนังและ
อืม อ๋อเป็นเบาะหนัง
ดีไซน์สปอร์ตแล้ว ใช่ มีตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ต ข้างในดูเรียบหรูพรีเมียมนะ กระจกมองหลังปรับลดแสงได้อัตโนมัติเลย แอร์เป็นแอร์ออโต้ เกียร์อัตโนมัติหก speed มีที่ชาร์จ
ครับ
เอ่อ ที่ชาร์จไร้สายให้ด้วย Wireless Charger
โอเค
แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้
ข้างบนนี้ก็มีเหรอ
ใช่ แล้วก็ช่องข้างล่างก็มีด้วย
อ๋อเยอะดี
ข้างหลังกว้างมากนะ สามารถนั่งได้ทั้งครอบครัว พ่อแม่ลูก มีแอร์ตอนหลังให้ด้วย ไม่ต้องห่วงเลยว่าคนข้างหลังจะร้อนเพราะว่ามีแอร์ตอนหลังให้ด้วย
อ๋อมีแอร์หลังให้ด้วย โอเค
มีช่องเสียบบุหรี่ไฟฟ้าไว้ต่อกล้องด้วยนะ ตรงช่องข้างหลังเนี่ย อ่า
ครับผมครับผมใช้ได้เลย
ใช่ ใช้ได้เลย จะปิด ดูด้านหน้าได้พี่ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวเครื่องสองพัน
ตัวนี้เครื่องสองพันใช่ไหม
อ่ะโคมไฟก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Daylight แบบสีแคมเป็นรูปตัว C สวยมากพี่ไฟตัดหมอกก็สวย กระจังหน้า
เริ่มต้นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้เป็นผ่อนพี่
อ๋อผ่อนเริ่มต้นนะ
ใช่ ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ
ดอกเบี้ยหนึ่ง
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อ๋อ
ค่ะวันนี้เรามาดูเอ่อ Ford Next Gen Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus กันนะคะ มาดูส่วนของด้านหน้า อันนี้เป็นตัวไฟนะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะ เป็นไฟแบบสอดไส้ธรรมดา กระจังหน้าเป็นแบบดำด้าน อ่ะดีไซน์เรียบหรูพรีเมียมดุดันไม่เกรงใจใคร ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท เอ่อแต่ตอนนี้ราคาพิเศษเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาที่พิเศษมากๆเลยค่ะ ตัวนี้มี Ford Care ให้เป็น warranty รับประกันคุณภาพ ห้า ปี
ห้าปี
อืม ก็คือมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปี นะ สามารถฟรีค่าแรง ห้าระยะแรกได้ โอเค
ดูภายในได้
มาดูด้านในกันดีกว่า แล้วสองตัว ก็ต่างกันนะพี่ ด้านในนะพี่ อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา
อ๋อตัวนี้เกียร์ธรรมดาใช่ไหม
เกียร์ธรรมดาละ ใช่ หน้าจอ แปด นิ้ว หน้าจอ multi-touch แปด นิ้ว แอร์ auto
หก speed นะ
ใช่ แล้วก็เป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียม แล้วก็สามารถปรับนะ ปรับเนี่ยขึ้นลงสูงต่ำ สี่ทิศทาง ได้สี่ทิศทางเลย อันนี้จะเป็นตัว Open Cab
Open Cab ใช่ไหม
ใช่ ก็เปิดตรงนี้ได้
อ๋อ
กว้างอยู่นะ เอาไว้ วางของวางอะไรเงี้ย ได้เลย
ตรงนี้ แกะได้ไหมแกะได้อยู่มั้งนะ แกะได้อยู่แกะได้อยู่โอเค
ได้ ได้เดี๋ยวฟังกัน โอเค อันนี้ก็จะมีที่เหยียบให้ด้วยบันไดข้าง ถ้าเป็นตัว Next Gen Ranger เนี่ย รุ่น ที่ยกสูงขึ้นไปจะมีอันนี้ให้ทุกตัว อ่า โอเค ล้อเป็นล้อสิบหก อ่า
อ๋อตัวนี้ขอบสิบหกนะ
ใช่ อันนี้เป็นขอบสิบหก เอ็กซ์ แอล พี จะสิบเจ็ด สปอร์ตเป็นสิบแปด ตัวนี้เป็นตัวสีน้ำเงิน มาดูตรงอันนี้ดีกว่า มีมาตรวัดให้เหมือนกัน
บ้านบ้านให้เหมือนกันนะ
ใช่ มีมาตรวัดให้เหมือนกัน มีที่ยึดไว้สำหรับเลื่อยไม้เงี้ย งานก่อสร้าง งานรับเหมาเงี้ย จะต้องใช้ โอเค โอเค ต่อไป ไม้แผ่นไหมไม้แผ่น โอเค เทียบ นี่เป็นสีน้ำเงินบูไลนี่
ตัวนี้มีกี่สีครับรุ่นนี้
ตัวนี้เหรอ เอ็กซ์ แอล Plus ใช่ไหม มีสีน้ำเงิน สีบอล สีดำ สีขาว
น้ำเงินบอลดำขาว
มีบันไดข้างให้ด้วย
โอเค
เทอร์โบเดี่ยวเครื่องสองพัน
จากเจ็ดแสนเหลือห้าแสนใช่ไหม
ใช่ ราคาดีมากเลยห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอเค
ลดเยอะ ลดลงมาเยอะมากเลยนะ เครื่องดีเซลเหมือนกัน สองพันลิตร ไปดู Wildtrak ไหมโอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับสี่เป็น bi-turbo นะ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษก็คือฝาท้ายเนี่ยมันจะผ่อนแรง สามารถปิดมือเดียวก็ยังได้เลย นี่ไม่หนัก ตัวนี้มี
เขามีเต็นท์ให้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยเห็นมีเต็นท์ด้วย
จ๋า เออ
แถมไหม ไม่แถมหรอก
มันแบบเขาเรียกว่าเป็นธีมแบบแคมปิ้ง
option เหรอ อ๋อเป็นธีมแคมปิ้งใช่ไหม
แบบ มีแบบว่าไปเที่ยวแคมปิ้งเที่ยวในป่าน้ำตกอะไรเงี้ย
ครับ
มีกันชนหลังด้วยนะนี่
ตัวนี้ขอบยางเท่าไหร่ ล้อขอบเท่าไหร่
ตัวนี้ขอบยางสิบแปด
โอ้ ใหญ่มากเลยสิบแปด
ใช่ ใหญ่นะ ยางดีเลยแหละ
ดูภายใน
ช่วงนี้มันจะสูงขึ้นหน่อยวันนี้ก็มีบันไดข้างให้ด้วย ตัวนี้เป็นสีส้ม Sedona Orange เพิ่มเงินหนึ่งหมื่นอันนี้เป็นเทอร์โบคู่แล้วเครื่องแรงมากเลย ตัวขับสี่ขับเคลื่อนด้วยสี่ล้อหรือว่าขับมา four wheel ล้อสวยมาก
ถ้าถ้าถ้าบอกตอนนี้ว่า
ดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าด้านหน้าก็
นานไหมถ้าเป็น
แอล อี ดี ครบวงจร
น้องคนนี้น้อง
พร้อมกับ rear light สีแดง
ใช่เพราะว่าถ้าลูกค้าบอกว่ามันไม่ได้ตามที่บอกก็
ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทใช่ มีระบบ Smart Keyless เหมือนกันเนาะ
สวยสวยสวย
สวย มี roll bar ให้ด้วย ราวหลังคาก็มีให้ มีให้ครบเลย
เหมาะสำหรับสาย adventure เลยเนี่ย
ใช่ก็แบบไปเที่ยวแคมปิ้งอะไรเงี้ย
ครับ
ได้เลย ล้อก็ใหญ่สมบุกสมบันได้ กระจังหน้าสวยมากของ Wildtrak เนี่ยถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเป็น Wildtrak มันจะมีสีเหลืองด้วย แต่ว่าตอนนี้ที่โชว์อ่ะเป็นสีส้ม
ขอบคุณครับ